สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำข้าวหมากนะคะ ข้าวหมากเป็นอาหารหมักพื้นบ้านของไทย เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งถูกสืบทอดมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เป็นอาหารที่เกิดจากกระบวนการหมักจนได้แบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ หรือโปรไบโอติกในนมเปรี้ยวที่เราทานในปัจจุบัน เราจะนำข้าวเหนียวไปแช่ประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วนำไปนึ่งจนสุก นั้นนำข้าวมาผึ่งจนเย็นนะคะ เย็นสนิทเราจะนำข้าวที่ได้ไปล้างสัก 3-4 น้ำ ต้องขยำนะคะ เพราะข้าวจะเละไม่เป็นเม็ด ล้างให้น้ำที่ล้างข้าวใส เมือกที่ข้าวออกจนหมด มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ จะนำแป้งข้าวหมากมาทุบให้ละเอียดเลยนะคะ อันนี้คือข้าวที่เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นเราก็นำมาคลุกกับแป้งข้าวหมากที่เราเตรียมไว้ ส่วนตัวจะคลุกไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ตักใส่ภาชนะ แล้วจะนำไปวางไว้ในอุณหภูมิปกติประมาณ 3 วันก็จะได้ข้าวหมากที่อร่อยไว้ทานกันแล้วค่ะ บอกเลยว่ายายชอบทานมากๆเลยนะคะ ทั้งแม่และน้องสาวชอบจนต้องเอาไปแอบ เพราะว่าทานกันเยอะเกินไป ทานเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะมึนหัว ปริมาณส่วนผสมก็จะเป็นแบบ 1 ต่อ 1 นะคะ คือข้าว 1 กิโล แป้งข้าวหมาก 1 ก้อน สูตรนี้ได้มาจากรู้เรื่องข้าวหมากเลยนะคะ อร่อยมาก แล้วลองไปทำชิมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ